เหลว
อุ้ย
เธอลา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 
เหมือนอยู่ในความฝันเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์
จ้าเธอจ้าเธอถามฉันหน่อยสวัสดีครับแต่งงานไหมครับ
อุ้ย ไม่เอาหรอกฉันมาดูงานศิลปะเพราะว่านี่คือครั้งแรกในประเทศไทยเป็นนิทรรศการศิลปะดิจิทัล immersive เลื่องชื่อของโลก
บอกเลยเธองานนี้ฉันจะพาเธอมาเนี่ยเต้นแทงโก้ก่อนก่อนที่จะบอกชื่องานนะจ๊ะละตึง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 
ไม่เอาปวดหัวแล้วมันเวียนหัวค่ะ
ค่ะบอกเลยนะคะงานนี้นะคะแต่งงานไหมครับ
<laughs>
<laughs> นี่เธอฉันจะอยากพาเธอมาแต่งงานที่นี่มาขอแต่งงานที่นี่เพราะว่า
ใครเห็นก็ต้องรู้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่างานศิลปะของเขาเนี่ยคือมีความเป็นเอกลักษณ์มากนั่นก็คือ Van Gogh Alive Bangkok
เออ ถูกงานก็ Alive Bangkok at ไอคอนสยามจ้า
ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะจ๊ะ
รวบรวมงานศิลปะเธอตึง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 แตงแตงสะบัดผมที่เธอสะบัดหัว
เธอมาทำกับฉันในงานศิลปะแบบนี้ได้ยังไง
ไม่คือมันเป็นที่ที่บอกว่าคือแบบว่าเป็นที่ที่แบบว่าสวยงามเหมาะกับการสร้างบรรยากาศแห่งความแบบว่ารักความแบบว่าเธอเธอดูสิงานสวยมากเธอ
เขารวบรวมผลงานศิลปะชิ้นสำคัญของจิตรกรชาวดัชวินเซนต์แวนโกะไว้เลยนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะและเป็นงานศิลปะที่เอามาทำเป็น digital art นะจ๊ะเธอบอกเลยว่าเป็นงานยิ่งใหญ่จริงๆนะจ๊ะเธอฉันพูดได้เลยเต็มปากว่างานนี้จัดแสดงให้สำหรับคนที่สนใจแบบงานศิลปะนะจ๊ะ
อืมในห้องเนี้ยนะเขาอะจะจัดแสดงงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้
เฮ้ยฉันได้กลิ่น
เก่งอะไร
กลิ่นสีและกลิ่นแบบว่าถึงแบบกลิ่นศิลปะ
เธอเก่งเพราะว่าเธอจบจากโรงเรียน เค ไนน์ ฉันรู้
<laughs>
เขาเอามารวบรวมมาจัดแสดงให้ผู้คนที่สนใจงานศิลปะได้มาเรียนรู้และสร้างสรรค์แรงบันดาลใจเลยนะเนี่ย
เออเธอดูสินั่นนี่คือแบบว่าเทคนิคการถ่ายภาพเพื่อเป็นแบบว่าลงแบบว่าโซเชียลมีเดียของเรานะจ๊ะเธออ้าวระหว่างนั้นเราก็ออกกำลังกายกันจ้ะ
ฉันว่าใส่เสื้อสีขาวมาสวยนะ
เออจริงแต่ว่า
อืมโดยเฉพาะฉันใส่อ่ะฉันสวยสุดๆเลยอ่ะ
เออฉันด้วยล่ะ
ไม่
เธอแต่ว่าการจัดแสดงงานนี้ฉันบอกเลยว่าคนที่สนใจงานศิลปะและมาเรียนรู้การสร้างสรรค์หาแรงบันดาลใจต้องมาที่นี่นะจ๊ะนี่คือการเต้นเธอ
อืม
เธอเราเป็นนักบัลเล่ต์สาวเต้นอยู่
เธอเธอไม่ใช่นักบัลเล่ต์สาวเธอเป็นนักบัลเล่ต์แก่
ใครจ๊ะฉันจะไม่มีชีวิตอยู่ปราศจากความรักแปลว่าอะไร
ใช่เป็นความรักที่เธอมีต่อฉันถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่มีงานแล้วนะ
แต่เธออยากอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอตอนนี้
ฮะ
อ่านี่ค่ะเธอเราก็คือหนึ่งในงานศิลปะของแบบว่าเธอแวนโกะ
อุ้ย อุ้ยเกือบไปแล้ว
อ้าวว่ายน้ำ ว่ายน้ำข้ามคลองข้ามคลองว่ายน้ำข้ามคลอง
เธออย่าทำแบบนั้นนะแวนโกะเขาร้องไห้แล้ว
ทำไมเธอแต่เราเดินเดินดูชมแบบว่าดูสิ
โอ้แน่นกเขากรูจุกจุกกร
เขากรูจุก เธอระวังวินเซนต์เขาจะมาแบบว่าโกรธเธอนะวินเซนต์นี่เขาบอกว่างานนี้เขาแบบ
ู
inspiration แบบคือ เธออันนี้คืออะไรนะเธอ
อุ้ยร้อนร้อนร้อนพระจันทร์ร้อน
Starry Night เอ้ยใช่ไหมเธอ
อื มเธอมีความรู้
มีความรู้มากจ้ะเธออ่าแล้วนี่คือทุ่งดอกทานตะวันนะจ๊ะที่เป็นภาพแบบว่าแรงบันดาลใจของแบบว่างานศิลปะที่แบบขึ้นชื่อของเขาค่ะภาพดอกทานตะวันของเขานะจ๊ะ
อืม ถูกต้อง
เธอมันเป็น illusion ที่ดีและนี่คือห้อง อุ๊ยตายแล้วเสียงอะไรจ๊ะเธอ
จดหมาย
จดหมายตกจ้าเธอ นี่ค่ะเสียงจดหมายนี่คือห้องจดหมายและนี่คือห้อง portrait ฉันจะต้องวาด
ใช่
portrait เธอแบบ
ห้องนี้เขาให้มาวาดรูปได้นะ เป็นแบบว่าแบบ
ถูกเธอจะต้องเป็นหุ่นให้ฉันสิ
ไม่ได้อืมอย่ายุ่ง เขาให้อย่ายุ่ง บอกว่าอย่ายุ่ง
เธออย่าตบแวน
เขา เขาเธอระวังอุ้ยตรงนี้ก็สวยมากเลยเป็นแบบถ่ายรูปได้
เธอ เมื่อกี้เธอจะตบแวนนะ
ตรงนี้ถ่ายรูปได้
เธออันนี้คือแบบอ้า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 
อืมระวังนะระวังระวังสะดุดนั่นไงล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเธอระวังสะดุด
แต่สะดุดไม่เท่าไหร่จะเธอค่ะเซค่ะ
อืมล้ม
เซค่ะ
ล้มจริงๆ อืม
เธอแต่ห้องนี้นี่คืองานที่แบบว่าพวกเราก็แบบว่ามานั่งแบบว่า สามารถวาดรูปได้นะจ๊ะลงสีได้แล้วมีแบบว่าอาจารย์มาสอนถูกบอกเลยนะจ๊ะเธอเธอฉันเก่งไหมลงสีเองได้
เออ อันนี้เขามีครูสอนนะอืม น่ารัก
เธอให้อาหารหน่อยสิ
อืม เออ
อ่ะต่อไปในนี้นะจะบอกเลยบรรยากาศนะเธอมันคือแบบว่าเธอมันยิ่งกว่า
อืม
Wonderland นะเธอฉันบอกได้เลยว่ามันคือแบบว่าเธอแวนโกะ Alive Bangkok นี่มันคือแบบสุดยอดมีมุมถ่ายรูปดีจริงๆ
และนี่เขาเป็นการถ่ายรูป portrait ของเราและรูปของเราก็จะขึ้นไปอยู่บนเฟรมภาพนี
หนึ่งสอ่งสาม
นี
เฮ้ยเธอ
่ เป็นเกียรติเป็นสีครับวงตระกูลเราจะกลายเป็นภาพสีน้ำมันอ่ะเธอ
สีน้ำมันแปลว่าก็ต้องแบบว่าเอามาทอดไข่เจียวได้
อืม เธอไม่รู้จักสีน้ำมันหรอก เธอรู้จักแต่เสาตกน้ำมัน
<laughs> โอเคค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามบอกเลยงานนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมจนถึงวันที่อะไหรนะเธอ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจ้า
ที่ไหนนะคะ
Attraction Hall ค่ะ ชั้นหก ไอคอนสยามค่ะ
บอกเลยนะคะเธองานนี้แบบว่ารวบรวมงานศิลปะทุกอย่างมาหมดเลยและที่สำคัญฉันชอบอันนี้เธอ
เธอ
อันนี้คือแวนโกะคาเฟ
อุ้ย่เขาแบบว่าร่วมมือกับ After You
ถูกแล้วก็มีแบบว่า signature มีกาแฟมีของกินอร่อยเครื่องดื่มมากมายนะจ๊ะเธออันนี้
อืมแล้วก็มีขนมให้กินด้วยสามารถซื้อแล้วก็มานั่งชมทัศนียภาพชมภาพวาดมาเสพงานศิลป์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ถูก ถูกและ
เสพเฉพาะงานศิลป์นะ
เอ่อแล้วฉันเธอพูดไม่ฉันพูดไม่เป็นเลยจ้ะแต่ว่าอะไรก็ตามจ้ะเธอบอกงานนี้
อืม
เราบอกเลยนะจ๊ะว่ามาดูได้นะคะที่ชั้นหกไอคอนสยามนะจ๊ะเธอและสุดท้ายแล้วเธอ
อุ้ย เขามีขายของเป็นแบบ souvenir ต่างๆด้วยอ่ะ
ถูก ฉันซื้อร่มให้แม่เธอ
ให้ฉัน
ให้แม่ด้วยแล้วเธอต้องถ่ายวิดีโอแม่มาให้ดูด้วย
แล้วเธอซื้ออะไรให้เป็นตก
เธอเอ่อซื้อขนม
ขอบคุณ
อ่าเธอแต่ว่าเธอของฝากมีเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ
อุ้ยแก้ว
อ่ะแก้วนี้ฉันซื้อแล้ว
ให้ใคร
ให้ตัวเองและฉันซื้อให้เธอด้วยเมื่อกี้ไงจ๊ะ
แล้วเบนโตะ
เบนโตะยังค่ะอ่ะตุ๊กตา
อุ้ย มี magnet ติดตู้เย็นด้วยฉันคาดว่าน่าจะมีนะ
เธอ ถูก มีมีมี magnet เมื่อกี้มี magnet จ้ะนี่จ้ะเลยจ้ะ
นี่ไงเห็นไหม ฉันเป็นผู้ตาเห็น แล้วฉันรู้ว่ามันจะมี magnet
ค่ะแล้วเมื่อกี้เสียง magnet ตกนะคะโอเคค่ะนี่ค่ะมีถุงผ้ามีของทุกอย่างนะเธอดีมากบอกเลยนะคะอย่าลืมมาชมกันนะคะที่ไอคอนสยามนะจ๊ะเธอ
แวนโก Alive Bangkok นะคะ
อันนี้คือบอกเลยค่ะว่าเธอที่สุดแห่งการแบบรวบรวมผลงานศิลปะ ของชาวดัชนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับอัพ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
อย่าตลกมาดูงานศิลปะ
สวัสดีครับ